ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
อานุภาพของพระรัตนตรัยคือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และอานุภาพของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งสถิตอยู่ในสากลโลก คือเรียกว่าในพื้นที่ของวัดกุดเวียนนี้ จงดลบันดาล ให้ท่านอำนวยอวยชัย ให้ทุกๆ ท่านประสบโชคดี มีชัย มีการเจริญงอกงามไพบูลย์ในพระพุทธศาสนาด้วยลาภ ยศ สุข สรรเสริญ ทุกประการที่ทำแล้ว สิ่งทุกๆ อย่างที่อาตมาอวยพร อวยชัยมานี้ จงสำเร็จ จงสำเร็จ จงทุกประการเทอญ